สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะคะ จากเดิมที่ห่างหายไปเป็นเดือนนะคะกับตอนนี้รัฐเองก็ ว่างค่ะ มีเวลามาอัดคลิปแต่ก็ไม่ได้นานนะคะ วันนี้เราก็ต่อเติมครัวหลังบ้านนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็ทำเสร็จไปแล้วแหละพอดีจะให้ช่างปูกระเบื้องแต่บังเอิญว่าเหมือนมันอ่อนนะคะ พอดีเราจะปูกระเบื้องด้วย มันก็จะมีข้าวของเต็มไปหมดค่ะ เดี๋ยวเราจะเสริมคานนะคะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ย้ายตรงนู้นไปตรงนี้ก็ทำไปเรื่อยๆ วันนี้ช่างขุดเสาเข็มก็มาขุดเสาเข็มให้เรานะคะ เพราะว่าไม่สามารถขุดเองได้เพราะว่า มันไม่ถนัดเนาะถนัดใครถนัดมันช่างเราก็ไม่ได้เป็นนะคะ ก็มาขุดเสาเข็มแล้วก็วงแหวนนะคะ ตอนที่แรกอ่ะจะทำห้องน้ำด้วย แต่จะเอาถังแซกแต่พื้นที่มันไม่พอนะคะ ก็เลยได้วงแหวน ก็ให้เขากดเสาเข็มไว้รอนะคะ กดตั้งแต่8โมงเสร็จตอน4โมงเร็วมากเลยค่ะ เพราะว่า 16 ต้นนะคะ ขนาดเสาเข็มยาว 3 เมตรนะคะ ก็เลยสรุปการทำห้องน้ำก็เลยได้วงแหวนนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยทำไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันก็น้อยเนาะเราทำเต็มพื้นที่เลยค่ะ ก็ผลออกมาจะเป็นยังไงค่อยว่ากันนะคะ ต่อหน้าต่อหลังอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าคานก็เอาเสา ATM ทั้งต้นเลยค่ะ เพราะว่าเราทำงานหรือถอน ATM เนาะไม่ต้องตัด ตอนที่แรกทำก็แค่ว่าครัวซักล้าง แต่ทีนี้มันเยอะ ของเยอะขึ้นก็เลยต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้รัฐและน้องน้ำชาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ